ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาดู power amp นะครับ เป็น power amp switching นะครับ class D นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่น ห้าพัน วัตต์นะครับ นะครับ รุ่น ห้าพัน วัตต์นะครับ เป็นงานของ เทคคอม นะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ สภาพตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ มือหนึ่งครับ ประกอบขึ้นมานะครับ class class D switching นะครับ หน้าตาสวยเลยครับนี่ครับ หน้าตาสวยเลยครับ เดี๋ยวจะมาลองฟังเสียงกันดูนะครับก่อนอื่นนะครับ เรามาดูนะครับภายในนะครับนี่ครับ ภายในก็ตามนี้เลยนะครับ สวยงามครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับ เปิดเพลงก่อนนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ราคานะครับ หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อแท่นนะครับ เสียงดีนะครับ
หาแต่บอกรัก กัน รอบนี้เอาใจสาวสวยฟ้อนหวานๆนะฮะนะไว้ที่เป็นโมกันค่ะ อาทิตย์ขึ้นไกลใน สยามผิวงามงามมือนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวคงเจียมมือนี้คนรักลายืนถึงผาเบิดแห่งลา
ตัวนี้ต่อ โหลดได้สองโอห์มนะครับ ขับเบรกข้างละสี่สบายสบายเหลือๆนะครับ อัดได้สบายสบายนะครับไว้ห้านิ้วสิบแปดไว้ห้านิ้วได้นะครับ ข้างละสี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนสิบแปดพันสองร้อยวัตต์สบายสบายนะครับ ไม่ต้องห่วงครับถ้าสิบแปดข้างละ สี่ไว้ห้าไว้ห้าขับได้สบายสบายไว้สี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงนะครับ สุดยอดครับ เสียงใสด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าดังแรงอย่างเดียวครับ
สดใส หมอกไหล งามตา มีคนเดียวได้ เมื่อนี้หาใครถ่ายรูปว่าเป็นทางใจว่ามันแน่นคือสีแต้มผ้าที่ในเมืองนางง่ายแค่น้อใจชายหมดความหมายคือหมอกลงแหงความหักหมดแหงมันลาลอยทางใจ ภาพเจดีย์สามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปเบิ่งอยู่คงสลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาวโอเคค่ะ ลมหนาวตำหัวใจตึงลมหนาวตำหัวใจตึงถ้าความคิดถึงก็ดึงไอ้บ่อยู่ น้ำหูมันปวดเจ้าเจ้าเจ้าหอนแม่นใส่กันในวันกอดกันให้โลกบ่รู้ยืนแค่หัวเศร้าปีวันช่ำไอ้ใจดำช่างทำลงได้ คนเห็น
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ power นะครับ รุ่น ห้าพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นงานประกอบของ ค่ายเรานะครับ เทคคอมนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ ร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ